วิเคราะห์บอลกับเฮเหลียงพารวยวันนี้โอจะพาลือไปดูศึกแดงเดือดระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลกัน ทั้งสองทีมอ่ะอีฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะแมนยูเนี่ยอีแพ้รวด2นัดเลย ขณะที่ลิเวอร์พูลอ่ะอีก็เสมอมา2นัดรวดเช่นกัน ทั้งคู่อียังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยสักทีม ส่วนการเจอกันปีก่อนไม่ต้องพูดถึงนะลิเวอร์พูลอีดูดีกว่าเยอะ อีชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนเลย แถมไม่เสียประตูด้วย โดยนัดล่าสุดที่อีบุกมาเล่นที่เนี่ยอีบุกมาถล่มแมนยูถึงถิ่นเลยนะ 5-0 แถมการเจอกัน 12 นัดหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลอีก็ดีกว่านะ ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 1 คือเอาง่ายๆเลย 6 ฤดูกาลหลังเนี่ยลิเวอร์พูลอีแพ้แมนยูแค่นัดเดียวเองอ่ะในลีกเนี่ย ซึ่งถ้าว่ากันตรงๆแล้วเนี่ยนัดนี้ลิเวอร์พูลดูดีกว่าแมนยูแน่นอน แต่ว่าตัวผู้เล่นอีอ่ะเจ็บเยอะเหลือเกินอ่ะดิเอโก้โชต้า เคอร์ติสโจน อิบราฮิมาโกนาเต้ โจเอลมาติฟ อเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลน คาวินลัมซี่ เตโกอาคันทาร่า อีเจ็บหมดเลยอ่ะ นี่ยังไม่รวมถึงดาร์วินนูนเยสที่อีโดนใบแดงไปนัดก่อน นัดนี้ก็โดนแบนอีกนะพออัวดูตัวเจ็บของลิเวอร์พูลแล้วอัวว่างานนี้ไม่ง่ายแล้วล่ะ บุกมาเล่นที่เอลแทฟฟอร์ดด้วยเนี่ยอัวว่าถ้าเกิดตัวครบๆยังพอไหวนะ แต่ตัวเจ็บเยอะขนาดเนี้ยอีจะไหวหรือเปล่า แถมแฮนดี้แคปอีก็โอ้โห1ลูก แต่พอไปดูฟอร์มแมนยูเล่นแล้วโอ้ว่ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ต่อให้ลิเวอร์พูลเนี่ยอีเอาชุดสำรองลงครึ่งหนึ่งอ่ะโอ้ยังดูดีกว่าแมนยูชุดปัจจุบันเลยอ่ะ เอาเป็นว่านัดเนี้ยโอมองว่าไม่ง่ายนะกับหงแดง แต่โอเชื่อว่าอียังพอชนะได้แหละหนึ่งลูกอีทำได้นะ ต่อให้อีบุกมาเยือนก็ตามเหอะโอว่าเจอเก้นคอปเนี่ยอียังกึ่นดีกว่าเทนฮากและตัวผู้เล่นโดยรวมก็ยังดีกว่าแมนยูตอนนี้สปิริตทีมอ่ะไม่มีแล้วทีมจะแตกแล้ว เพราะงั้นมั่นใจเลยวันนี้ลิเวอร์พูลมาแน่นอน แฟนหงตีปีกไล่เลยนะ